สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นยังไงช่างเอื้อนมากกว่านี่ได้รถงามบ่
โอ้ได้บูชามาครับไปบูชามาก็เลยให้ป๋ามาครับมาดูให้ครับ
เออ เอาเดี๋ยวจะส่งเข้าประกวดระหว่างรถ180,000กับรถ800,000นะครับตัวนี้
ครับ ดูกันไปครับ
<laughs> นี่ครับ มาวัด pressure โอ้โห ตึงเปี้ยเลยครับนี่ทุกเรื่องนี่ตึงเปี้ยเลยนี่ปั๊มเดินเบา เดินกลางเร่ง 3,500ทุกระบบทั้งสองข้าง แล้วก็นี่ครับ ระบบตัวเดินไม่ต้องห่วงเลย 2,000เลี้ยวได้แล้ว
ครับ
สวิงก็ 2,000 สวิงได้แล้ว สังเกตง่ายๆระบบตัวเดินเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ดีเนี่ยมันจะต้องยันขึ้น 3,500 ก่อน มันถึงจะไป
อืมครับ
มันจะบางตัวจะดึงเครื่องเป็นอืดอืดไปเลย
อืม
วิธีเราดูนะ สังเกตง่ายๆ อันนี้ไม่ต้องดูเลยใช้เซนส์ บูซ่ามา
ครับบูชา
<laughs> บูซ่าถือรุ่นครับ
ไปบูชา พิมพ์นิยม
คราวนี้ ป๋าก็จะ มีนี่พวกกระบอกนี่แหละนะ ถ้าเกิดว่าใช้ไปใช้ไปแล้วมันตกเองเข้าเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ให้ช่างเขามาถอดดูซีลลูกสูบมันได้เลย นะ ที่ลงแกนลงมาจะมีซีลลูกสูบ คือช่างแถวบ้านเราเนี่ยหรือว่าผู้ใหญ่ใครก็ได้ถอดกับคนขับก็ได้
ครับครับ
ครับ เอาลงแล้วก็หมุนนั้นออก แล้วก็ดึงตัวออกมา มันก็จะมีไฟเบอร์มีซีลลูกสูบ นะ ถ้ามันแตกเราก็เปลี่ยนมันเอง1,000 กว่าบาท
อืม
ไอ้ตัวนี้สำคัญ
ครับครับ
ไม่ใช่ว่าเหลืออีก20 เที่ยว <laughs> ห้ามแบบนั้นนะ ถ้าเกิดว่าโอเคเรายกแล้วมันลงเองพ่อใหญ่ลงบึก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 อย่างนี้นะ เวลาเราใช้งานไปเนาะในโอกาสข้างหน้า นั่นคือข้อระวังของกระบอกแค่นั้นเอง มันจะทำให้เราสิ้นเปลืองอย่างอื่นไป
ครับ
<laughs> ตัวเดินก็อย่างว่าตัวนี้ก็แสดงว่าเจ้าของคืมเขาดูแลดีนะนี่
ดูแลดีมากเลยครับ
โอ้โห หอม
มีโรงกลึงครับเป็นโรงกลึง
นี่ถ้าเจอก็บอกพ่อจะหาอีกหน่อย มีคนฝากแล้วเกินรุ่นนี้เขาอยากได้
โอ้
<laughs>
180,000กับ800,000นะครับเนาะ
โอเค โอเคนะครับผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
ครับ มีอะไรโทรหากันบ้านนี่